สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่ครับ วันนี้ไปคัดทีเด็ดเหมือนเช่นเคยครับ แน่นอนครับ ไปที่เกมนัดชิงชนะเลิศนะครับ ในศึก ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับค่ำคืนนี้ก็จะเป็นศึกระหว่างสเปนพบกับอังกฤษนะครับ ถ้าสเปนได้แชมป์ ก็จะเป็นสมัยที่สี่นะครับ มากสุดของทุกชาติเลยในในรายการนี้นะครับ ส่วนอังกฤษตามล่าแชมป์สมัยแรกนะครับ แต่ว่าพวกเขาเข้าชิงสองสมัยติดเลยนะ ที่ผ่านมาอังกฤษไม่เคยได้แชมป์ยูโรนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่า มาก็ต้องถามแกเรธ เซาเกตเลยนะครับ เอ่อซึ่งที่ผ่านมา สภาพดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ทรงบอลดูแบบ คือรอบน็อกเอาท์เนี่ยเอาง่ายๆเลย ตั้งแต่เข้ารอบน็อกเอาท์นะ โดนคู่แข่งยิงนำก่อนทุกนัดเลยนะครับ แต่ก็เอาตัวรอดมาได้จนเข้าชิง จะบอกว่าบอลทรงอย่างนี้แหละครับ อืม สุดท้าย ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ มีโอกาสไม่น้อยเลยที่จะประสบความสำเร็จ คือสเปนคือ ทัวร์นาเมนต์นี้เล่นดีมาก เป็นทีมเดียวเลยนะครับ ในประวัติศาสตร์เลยนะ ที่ชนะหกเกมรวดนะครับ อืม ชนะทั้งหกเกมนะครับ แม้ว่าจะมีนัดหนึ่ง ชนะต่อเวลาที่ชนะเยอรมันนะครับ ก็แต่ว่าเป็นทีมเดียวที่ทำได้ แล้วก็นักเตะหลายคนเล่นดี ลามินยามาลวัยแค่สิบหก นิโก้วิลเลียมส์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อแต่เอาจริงๆชื่อชั้นนักเตะอังกฤษก็ก็ไม่ได้เป็นรองนะครับ แล้วถ้า อันนี้มันเป็นเกมที่แบบ มันดูออได้ครับ เกมเดียวรู้เรื่อง ผมว่าอังกฤษ ก็มีดีพอพอพอตัวเหมือนกันนะครับ ทั้งในเรื่องของแท็กติกแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับอ่ะผมมองว่าคู่นี้ มีโอกาสออกได้หมดเลย แล้วก็โอกาสมากสุดคือเสมอในเก้าสิบนาทีแล้วไปตัดสินในช่วง ต่อเวลาหรืออาจจะยิงจุดโทษ ซึ่งถ้า ยิงจุดโทษเนี่ยอังกฤษไม่กลัวนะครับชุดนี้ อืม ผมฟันธงแล้วกัน ผมว่าอังกฤษเป็นแชมป์ฉะนั้นเชียร์อังกฤษนะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้ให้หนึ่งตัวนะครับ ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศให้เชียร์สิงโตคำรามอังกฤษ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ และดูบอลกันมีความสุขนะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ